พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย ฉักกนิบาตประชุมข้อธรรมะ6ข้อขอยกมาแสดงพอเป็นตัวอย่างดังนี้ คารวะ6ได้แก่ เคารพในพระศาสดาเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เคารพในสิกขาหรือการศึกษา เคารพในความไม่ประมาท เคารพในการปฏิสันถาน สารณียธรรม6ได้แก่ เมตตากายกรรมทำด้วยเมตตา เมตตาวจีกรรมพูดด้วยเมตตา เมตตามโนกรรมคิดด้วยเมตตา สาธารณโภคี มีอะไรแบ่งกันกินกันใช้ ศีลสามัญญตามีความประพฤติเข้ากันได้ ทิฏฐิสามัญญตามีความคิดเห็นเข้ากันได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่หากินทางฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นฆ่าปลาฆ่าโคขาย ไม่เจริญด้วยโภคทรัพย์ไม่ได้ครอบครองกองโภคสมบัติ ยิ่งผู้ที่ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ยิ่งจะหาความเจริญไม่ได้ ตายไปย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก หมายเหตุผู้อ่าน เดี๋ยวหลายคนอาจจะค้านได้นะครับว่าคนฆ่าสัตว์ขายที่บอกว่าไม่เจริญด้วยโภคทรัพย์ เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงเราอาจจะเห็นคนทำอาชีพฆ่าสัตว์แล้วร่ำรวยมีสมบัติมากมาย ในความหมายที่แท้จริงน่าจะหมายถึงเมื่อกรรมให้ผลซึ่งคงต้องรอเวลา อาจจะหลังตายไปแล้วหรือเมื่อเกิดใหม่ในภพหน้า แต่ที่แน่ๆการทำปาณาติบาตย่อมหาความเจริญทางจิตไม่ได้ในชาติปัจจุบัน ย่อมมีความทุกข์ในใจ ย่อมมีความเครียดและอกุศลจิตทุกครั้งที่มีการฆ่านะครับ มูลเหตุแห่งการวิวาท6ประการ มักโกรธผูกโกรธ ลบหลู่คุณท่านตีเสมอ ตระหนี่ริษยา โอ้อวดมารยา ปรารถนาลามกมีความเห็นผิด และยึดมั่นความคิดเห็นของตน พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนทั่วไปเห็นสัตว์ใหญ่เช่นช้างเป็นต้น ก็มักเรียกว่านาคะ ซึ่งคนไทยจะอ่านว่านาคนะครับ สำหรับพระองค์แล้ว ทรงเห็นว่าคนที่ทำความชั่วทางกายวาจาใจเท่านั้นจึงเรียกว่านาคะหรือนาค พระกาลุทายีผู้นั่งฟังพระพุทธดำรัสอยู่จึงกล่าวเสริมว่า พระองค์ทรงเป็นนาคะหรือช้างแท้จริง มีโสรจะและอวิหิงสาเป็นเท้าหน้า มีตบะและพรหมจรรย์เป็นเท้าหลัง มีศรัทธาเป็นงวง มีอุเบกขาเป็นงาขาวงาม มีสติเป็นคอ มีปัญญาเป็นเศียร มีการสอดธรรมะเป็นปลายงวง มีธรรมะเผากิเลสเป็นท้อง มีวิเวกเป็นหาง มีความยินดีในญาณสมาบัติเป็นลมหายใจ นาคะหรือนาคเช่นนี้จะยืนมั่นคง นอนก็มั่นคง สำรวมในทวารทั้งปวง หมายเหตุคำว่านาคะหรือนาคในที่นี้ไม่ใช่งูใหญ่อย่างที่เราเข้าใจนะครับ แต่เป็นสำนวนที่ใช้เปรียบกับสัตว์ใหญ่เช่นช้าง ทุกข์ของบ้านผู้บริโภคกาม6อย่าง ความจนเป็นทุกข์ในโลก การกู้หนี้ยืมสินเป็นทุกข์ในโลก การรับใช้ดอกเบี้ยเป็นทุกข์ในโลก การถูกทวงหนี้สินเป็นทุกข์ในโลก การถูกตามตัวเป็นทุกข์ในโลก การถูกจองจำเป็นทุกข์ในโลก ทุกข์ในความหมายทางธรรมะ6ประการ 1. ผู้ไม่มีศรัทธาหิริโอตตัปปะ วิริยะปัญญา คือคนจน 2. ผู้นั้นทำความชั่วทางกายวาจาใจ คือการกู้หนี้ 3. ทำชั่วแล้วนึกภาวนาขออย่าให้คนอื่นรู้ คือการเสียดอกเบี้ย 4. ผู้มีศีลอื่นๆกล่าวตำหนิการกระทำของเขา คือการถูกทวงหนี้ 5. ความชั่วความเดือดร้อนติดตัวเข้าไปทุกหนทุกแห่ง คือการถูกตามตัว 6. สิ้นชีพแล้วถูกจองจำในนรกบ้างในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานบ้าง คือการถูกจองจำ ความต้องการไม่เหมือนกันของคน6อย่าง กษัตริย์ต้องการความเป็นใหญ่ในแผ่นดิน พราหมณ์ต้องการเกิดในพรหมโลก คฤหบดีต้องการความสำเร็จในธุรกิจการงาน สตรีต้องการความเป็นใหญ่ในเรือนไม่มีสตรีอื่นร่วมสามี คือไม่ต้องการให้สามีมีภรรยาน้อย โจรต้องการความมืดไม่มีใครเห็น และสมณะต้องการพระนิพพาน พลังของพระตถาคต6ประการ 1. ฐานาฐานญาณทรงรู้ฐานะและอฐานะคือสิ่งที่เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ 2. กรรมวิปากญาณ ทรงรู้ผลแห่งการกระทำทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบัน 3. ชานาทิสังกิเลสสาธิญาณ ทรงรู้ความเศร้าหมองผ่องแผ้วการออกแห่งฌานวิโมกข์สนธิและสมาบัติ 4. ปุเพนิวาสานุสติญาณ ทรงรู้ระลึกชาติได้ 5. จุตูปปาตญาณทรงได้ทิพยจักษุ 6. อาสวะขยญาณ ทรงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ